กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเบิดสมองสุบอนเด้อเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเท่ Channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยมาพบมาพ้อกับช่องบ่าวเท่มื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะบ่าวเท่ก็มาหาสาวมิตรเพิ่นอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ยอ่ามื้อนี้ก็เนื่องจากว่ามาแต่สวรรค์เนาะพี่น้องเนาะส่วนแรงๆก็บ่มีคลิปลงพี่น้อง <laughs> ก็เลยมาถ่ายคลิปทางสาวมิตรเพิ่นให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนำกันพี่น้องตอนช่วงแรงๆประมาณ สี่ห้าโมงแลงพี่น้องเอ้ยอันนี้คือสี่ห้าโมงแลงพี่น้องแดดนี่ยังบอนว่าบ่วายได้เด้เนาะแบบป้าจ้ะเห็นเพี้ยๆเลยพี่น้องเอ้ยบ่าวเท่ขึ้นมาแต่สวรรค์น่ะคือแบบ คือมันคือเฮาผิงไฟนี่แหละพี่น้องคือแบบร้อนแฮงแฮงเนาะท่านผู้ชมก็บอนมันหนาวประมาณเอ้ยบ่แม่นมันร้อนน่ะประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วพี่น้องเอ้ยความร้อนน่ะอ่าคือแบบร้อนอีหลีหรอเนาะโอเคพี่น้องเดี๋ยวบ่าวเท่สิเข้าไปหาทางสาวมิตรเพิ่นก่อนบัดนี้เนาะ พุ่นแหละพี่น้อยของเพิ่นนี่ของเพิ่นเนาะโอเคเนาะพี่น้องผมก็เห็นทางอันสาวบุญบ้านเฮาเพิ่นพี่น้องอ้าเด้อบรรยากาศรอบแรงๆพี่น้อง
เป็นจุดก่อนเป็นครั้ง
<laughs> อ้าผู้ใดเด้เนาะสบายด
สบายดีีพ่อแม่พี่น้องเนาะโอ้
อ่า มานำกันบ่มื้อนี้
ย โดย
มานำกัน
บ่ได้พ้อกันแต่ดนเลยพี่น้องเอ้ยทางบ้านเท่มาบ้านเพิ่นมื้อนี้ให้เพิ่นพามาหาทางน้องมิตรเนาะพี่น้องอากาศร้อนหลาย
แม่น โดย อืมโดย ก็ทางสาวบุญมันก็บ่ฮู้พี่น้องเอ้ยพาเพิ่นมาเป็นครั้งแรกเนาะเอ้ยเนาะ
มา โดยบ่ฮู้โดยมาครั้งแรกเลยมื้อนี้
อ่า โดย
ก็บ่ฮู้ว่าฮู้แต่ว่าน้องมิตรน้องมิตรมื้อนี้ก็เลยมาพ้อตัวจริงของเพิ่นเลยว่าเท่เอ้ยเนาะ
โดย เคยได้ยินแต่ชื่อเสียงบ่อ่าโดย
โดยแม่นละ โดยโดย
สบายดีน้องมิตร
โดยสบายดี
โดยสบายดีบ่าวสีนำเด้
เจ้า
อเนาะอ่า
ลงมาข้างล่างพี่น้องผัวเพิ่นก็มาพอดี
โดย
แม่น
สบายดีเด้อ
สบายดี
โดยอ่าแต่ผู้ผัวว่าอันนี้จักปีล่ะเจ้า
น้องก็จำบ่ได้เนาะ
จื่อบ่ได้
จำบ่ได้
อืม
โดย
อ้าวซื้อหยังค่ะผู้ผัวนี่
ทางสามิตรเด้อ
คือน้องนี่เนาะก็ได้ยินทางแม่เพิ่นเว้าว่าอายุ22ปีแล้ว
โอ
อื้
บ้านเดียวกันบ่
มโดยโดย
บ่คนละบ้าน
อ่าอยู่บ้านได้ผู้ผัว
ผัวบ้านโคกใหญ่
เอ้าบ้านเดียวกับสาวบุญบ้านนี่พี่น้อง
ลูกไผได้บานนี่ บ่ได้จักแล้วบ้านโคกใหญ่บ่จักว่าเป็นผู้ใดแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้
คือย่าของน้องนี่ก็เพิ่นชื่อย่ารวม
โอ้เออกันเว่าสั้นเลยฮู้อยู่ดอกโดยเฮือนทางเดียวกันละเลยสะ
โดย โดย
โดย
โดยโอ้โดยพี่น้องเอ้ยเนาะว่าที่แท้กะ คนบ้านเดียวกันก็ยังบ่ฮู้กันพี่น้องเอ้ยเพราะว่า
บ้านเดียวกัน แม่น โดย
เพิ่นเกิดน้ำหลังเนาะเฮาเกิดก่อนก็เลยบ่ฮู้จักเพิ่นเพิ่นอาจสิเป็นรุ่นลูกรุ่นเต้าเฮาเนาะ
โดย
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 ทางสามีได้ใช้อายุเท่าไหร่ซะ
น้องอายุสิบแปดย่างสิบเก้าแล้ว
สิบแปดอื
นั่งคุยกันเนาะกระดนเติบบัดนี้สิหันมาถามทางผัวเพิ่นได้บ่เทว่าเพิ่นสนใจบ่อยากไปถ้ามีงานมีการเฮ็ดนี่นะ
มโดยโดย โอ้ มีงานมาให้อันเพิ่นบ่
โดยเพราะว่ามื้อวานนี่ได้ยินเพิ่นเว้าหั้นนะว่าเท่ก็เลยสิถามทั้งน้องเพิ่นว่าอยากไปบ่แล้วก็ถ้าว่าน้องอยากไปก็สิถามให้ทั้งนั้นนะหรือว่า
อื ม อ่าเป็นงานหยังน่ะเอ่ย
มันเป็นงานแบบมันอยู่ในโรงเรียนนะแบบทำความสะอาดแล้วก็ปลูกต้นไม้ต้นหยังไปนํเพิ่นว่าถ้าบัดยามฝนตกเพิ่นสิให้ปลูกหญ้าปลูกหยังไปตามเดินโรงเรียนหยังแบบนี้นะเพิ่นเว้า
อื ม โดย โดย โดย
โดย
โดยถ้าว่าน้องเพิ่นสนใจก็สิถามให้มื้อแลงหั้นนะ
โดย
โดย
เมื่อวานนี้เพิ่นบอกมาว่าอยากได้สองคนเป็นผู้ชายเพิ่นว่า
อื
โด
เพิ่นเว้ามาจังซี่
ตัดต้นไม้ต้นหยังแหล้วเนาะว่าซั้นบ่
แบบว่าอิหยังเขาเอิ้นนะทำความสะอาดอิหยังแบบมันมีงานอิหยังให้เฮ็ดแม่นอยู่ในโรงเรียนอิหยังนะโรงเรียนมขนี่แหละ
เก็บ อืม
อยู่สวรรค์นะเอะบ่อนทางเข้าไปบ้านน้องทงแหละโดยแม่นแม่น
โอ้มข.สะหวันนะเขต อ๋อ โดย โดย
อ๋อโดยโดย
เจ้าสนใจอยู่บ่
น้องก็เคยไปอยู่อยู่เนาะ
แม่นบ่
โดย
งานบ่นั่นน่ะบ่
โดย
แน่บ่คิดอยากไปอีกบ่
น้องก็เคยไป เอ่อ ทาสีเนาะ
โอ้บัดนี้เพิ่นอยากได้อีกเพิ่นว่า
ภาษี
โดย ไปมันก็ มันก็อาหารการกินมันก็กินกินของเราเองเนาะ
เป็นจังใด แม่นเฮาซื้อเองเพิ่นว่าถ้าว่าแม่นถ้าบ่มีเงินก็เซ็นได้เพิ่นว่าจังซี่เสนอมาเมื่อวานนี่
โดย ซื้อเองเนาะ โดย
โดย
แหละ
น้องก็เคยเซ็น เซ็นแล้วหนี
โดย
หนีเลย
อ้าวคือว่าจังซั่น
อ้าว
โดย พอดีน้อง น้องพอดีก็แบบน้องมาบ้านก็เนาะ บ่ได้ว่าหนีน้องมาบ้าน
อ๋อมาแล้วบ่ได้ไปอีกเลย
บ่ได้ไปอีก
อืม
บ่แล้วก็
ที่น้องชาย
มาคลอดน้อง
โอ
เนาะ
มาคลอดนี่มาคลอด
้
มาคลอด
ผู้นี้
คิดอยากไปอีกบ่แหละ
ลูกสาวหล้าเนาะโดยเนาะ น้องก็มัน เออไปหั้นน้องก็บ่อยากปานใดเนาะ น้องเคยเฮ็ดมาแล้ว
โดย
อ๋
เนาะ
โอ
โรงเรียน มข.
อ
เนาะ
้
โดย โดย
โดยโดยมันหนักบ่
มันก็ถือว่าหนักก็หนักเนาะ ว่าน้องมัน มันแบบมันบ่แม่นกรรม มัน น้องมันบ่แม่น อั่น ช่างเนาะ น้องเป็นแบบ
บ่อันนี้มันเพิ่นเว้าว่าบ่ได้แม่นทาปูนเด้บ่ได้แม่นทาสี
กรรมกร โดย
อืมทำความสะอาดโรงเรียน
เด้ แม่นแบบว่าจักอีหยังเพิ่นเว้าน้ำเทื่อกระปลูก
ก็ ปลูก ปลูกหญ้า ปลูกพวกปลูกหงอกปลูกหญ้านี่ก็มันก็
โดย
ก็ว่าลำบากบ่มันก็ลำบากเนาะ ว่าน้องก็เคยเฮ็ดมาอยู่
โดยตอนนั้นเพิ่นให้เงินเดือนเท่าใด
โดย
ก็มันเป็นไร่เขาเรียกเป็นวิกเนาะ
เพิ่น
เป็นวิก
มันเท่าใด
ให้เพิ่นให้ตอนนั้นมื้อหนึ่งเท่าใด
อืม
น้องก็ลืมแล้วเนาะ มันเหิงแล้ว
แต่ตอนนี้เพิ่นว่าว่าตกไล่เบิ่งแล้วมันมื้อหนึ่งถือแปดสิบพันกีบเพิ่นว่า
โอ้
คันเดือนหนึ่งตกอยู่สองล้านปลายเพิ่นว่าค่าห้องก็บ่ได้เช่าบ่แม่นบ่
อื ม
บ่ บ่ได้เช่าเนาะ แต่น้อง น้องไปอยู่ตอนนั้นน้องมาอยู่ อยู่นำแม่เนาะ อยู่ อยู่บ้านดงนาคำเนาะ
อ๋อ
ว่ามันอยู่ใกล้น้องก็อาศัยขี่รถนำน้องมา
อืม
โดยโดยอันนี้มันมีหม่องพักอยู่เด้เพิ่นว่านะมีแคมป์เขาปลุกแคมป์ให้แบบนี้แหละเพิ่นว่านะบ่เทยันว่าน้องสนใจคันน้องบ่สนบ่ไปอยากไปก็บ่เป็นหยังเนาะ
โดย อืม โดยโดย โดย
มันก็ อยากไปมันก็บ่มีหมู่ไปเนาะ ไปผู้เดียวมันก็
เพิ่นอยากได้สักสองคนเพิ่นว่า
เดี๋ยวก็ถ้าเพิ่นว่าสิไปก็ให้เพิ่นตัดสินใจโลดเนาะคันว่าผัวสิ
มันก็จักสิหาไผเนาะ
โดย
โดย
ไปนี่ผัวอื้อๆอะๆเนาะ
โดย โด
ผัวเว้าตอนนี้น่ะคืออื้ออะโดย
ยก็ยังตัดสินใจบ่ได้ เพราะว่า
โดย
ก็คือว่าสิไปน้องก็สิถามอ้ายให้พร้อม
ว่าง่ายคือน้องก็ยังตัดสินใจบ่ได้หั้นนะ
โดย
อ๋อ
โดยเพราะว่าน้องเพิ่นเคยเฮ็ดมาแล้วเนาะอยู่หม้องนั้นเนาะ
โดย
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 คือขนาดผัวว่าเออคันงานปูนผัวก็ว่าบ่มักบ่ถูกใจ เพราะว่ามันหนัก
เอองานปูนนี่แบบหล่อเสาหล่อหยังนี่เห็นหลายเดะเนาะสะบุญ
เนาะ
บ้านพิน
แต่
โดย
ก็มีเนาะ
น้องก็อยากให้ไปเนาะรู้ว่าตัวเองทุกข์ตัวเองยากเนาะข้าว
มันก็งานปูนนี่มีหลายอยู่
โดย
น้ำจำปาก็บ่มีกิน
โดย
ถ้าน้องบ่อาศัยผัวให้น้องอาศัยไผให้น้องอาศัย
น้อง
โดย
น้องเองนี่ก็บ่ได้เนาะเพราะว่าน้องก็
ว่า
โดย
พาลูกน้อยซี้นะน้องน่ะ
โดยถ้ามีกะพอไปเฮ็ดกะไปก่อนก็ได้ ถ้ามีงาน
แม่น
โดย
แนวอื่นเฮากะจั่งเปลี่ยนไปเฮ็ดแนวใหม่ก็ได้ ถ้าว่าอยาก
โดย
โดย
ไปนะเฮาลองไปอีกเบิ่งเขาว่า
โดย โดย
ช่วงนี้เขาคันว่าช่วงหลังสงกรานต์ไปแล้วเขาสิรับแม่ยิงเป็นสี่ห้าสิบคนผู้ใดหังบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเอาไปเฮ็ดหยัง
อื ม
โดย
สิไปปลูกหญ้าปลูกหยังเพิ่นเว้าหั้นนะ
บอกไปทำ
โดย
พัดโอกาสดำนาบ่
น้อง
บ่
บ่แม่นบ่
ไปปลูกหญ้าปลูกหยังเพิ่นว่า
น้องแบบบ่ไปทำน้องน่ะน่าสิไปทำความสะอาดเนาะเพราะว่าโรงเรียนมขมันก็หลายชั้นเนาะ
โดย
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 น้องก็เคยไปเฮ็ดอยู่
โดย
เพิ่นไปเฮ็ดแท้ๆเพิ่นไปเฮ็ดอันก่อสร้างซื่อๆเพิ่นไปน่ะ
อ๋อ
ก็
อืม
มันบ่บ่แม่นว่าก่อสร้างเนาะก็เฮ็ดนำเขาเขาก็ใช้หลายอย่างเนาะ
ไป เอาธรรมดาแล้วเพื่อสิได้เงิน
มาเราบ่
แม่น
เพิ่น
แม่นแบบเราบ่แม่นแบบเป็นช่างเนาะแบบกรรมกรซี้เนาะ
อืม โดย
แม่นครับ
เราก็มีเก็บขี้เหงื่อบ้างเก็บสัมปะปีเนาะแม่นว่าสิสิแต่ทาสีอย่างเดียวเนาะ
โดย โดย โดย
มันก็เพิ่นใช้ไปเรื่อยๆเนาะ
เอออืมเพื่อสิได้เงินเพิ่นมันก็ยากเติบอยู่ได้
แม่น
คำคำเราบ่เฮ็ดเพิ่นก็บ่ให้เงินเนาะคือเรานอนวันอยู่นี่เราก็บ่ได้เงินเนาะสิหามาแต่ไสเนาะ
แม่น
โดย
แม่น
โดยเราก็ต้องหาเนาะ
บางมื้อก็ อ่าบางมื้อก็ไปอั่นอ่าเซเวเนาะบางมื้อก็เพิ่นก็ใช้ไปเรื่อยๆไปก็โหตากแดดเบิ
อืม
โดย
ดมื้อเว็นเนาะ
เออ เงินนี่
โดยลางเทื่อก็ไปขุดร่องน้ำบ้างเพิ่นใช้เนาะ
โดย
โดยก็แบบนั้นแหล้วเวียกเพื่อหาสิ
เวียด
โดย
ได้เงินมาเนาะบางที
แม่น ก็คือเป็นงานรวมว่าซั้นซะเนาะ
เนาะ
โดย
โดย
เออเป็นงานรวมแบบ
อันนี้คือเวียดบ่แม่นบ่เอื้อย
บ่ฮู้บ่ฮู้ว่าเป็นไผฮู้แต่ว่าเขามาถามเมื่อวานนี่เนาะไปถ่ายคลิปอยู่แถวนั้นแล้วเพิ่นก็ถามนะว่าอยากได้คนงานว่าซั่นโดย
โดย
ในใจน้องก็อยากให้ลูกให้ผัวไปน้องว่า
เออบ่เป็นหยังเดี๋ยวก็พากัน
โดย
บ่ไปก็บ่เป็นหยัง
โดย
ถามถามให้เบิ่งเนาะ
โดย
โดยและได้อืม
เพราะหยังเนาะ เวลาที่เป็นแบบนี้ได้หาน้องก็บ่มีเงินให้เนาะ
แม่น
โดย
น้องก็บ่มีเงินน่ะเวลาลูกผัวเป็นคือลูกเป็นน้องก็บ่มีเงินอีกน้องน่ะ
โดยได้ลูก
ไข้แหน่แล้วบ่เป็นไข้
ได้ลูกผู้เดียวนี่บ่
ไคแน่แหละเนาะ
อื
ได้ลูกผู้เดียวนี่
โดย
มโดย
บ่
พอดี
โดย
โดยน้องได้สองคนผู้นั้นน่ะเสียแล้ว
หาก็ ลุกได้เนาะ มีมื้อแรกน้องแบบตีงบ่ได้เลย
อ๋อ โดย กินเบิดแล้วบ่ยามื้อน่ะ
กินเบิดแล้วก็ให้ให้หลานแหน่
อื
หลาน
หลานก็เป็น
ม
ก็คือลูกเอื้อยพงเพิ่นนั่นแหละ
เพราะหลานเนาะ
โดย
ก็คือว่าเพิ่นก็ตอนนี้ก็ลุกบ่ได้เลย
ตอนนี้หั้นใด
มีแต่คนเป็นไข้
โดยคือนอนอยู่เทิงเรือน
อ๋อไก่มันสับหยังสับ
พู้นบ่เรือนบ่
โดย
น้ำมะขามบ่
แม่นอ้ายเท่ก็บ่มีเงินพาเพิ่นไปหาหมอ
มันแม่นตก
โดย
น้องนะ
ก็พอดีได้
ก็อีบาปหลานอยู่
ที่เพิ่นซื้อยามาให้เนาะ
โดย
แม่น
อัน
ซื้อมาให้เพิ่นเบิดน่ะ
อิพากันอยู่นำกันมาจักปีแล้วนี่กับผัวนี่
โอ้ก็หลายปีแล้วน้องเอาผัวตั้งแต่สิบหกอายุสิบหก
อ๋อตอนนี้สิบแปดก็ถือว่าสองปีบ่
โดย โดยอืมได้ลูกได้ผัวมาน้องก็ครั้งแรกก็เนาะเพิ่นก็ลงหาเงินเนาะน้องก็ลงนำเพิ่นลงนำเพิ่นก็ได้พอดีท้องผู้ที่เสียเนาะน้องก็เลย
ผู้เสียน่ะลูกกกบ่
โดยก็คือผู้ชาย
อ๋ออันนี้ผู้หญิง
โดย
อ๋อ
อืมผู้หญิงเพราะว่าเพิ่นก็ได้สามสิเข้าสามเดือนแล้วก็เลยบ่รู้เพิ่นเป็นหยังเนาะแนวเด็กน้อยเนาะน้องก็บ่รู้
อื ม โดย
ว่าเพิ่นเป็นจั่งใดอืออือ ไปเนาะแต่ว่าผัวนี่ก็คืออื้ออะๆเนาะ
มันขี้คร้าน
โดย
บ่แบบว่าเพิ่นก็ยังตัดสินใจบ่ได้ซั้นซะเนาะ
เออ
ก็เลยอั่นต้องคิดยากแบบว่ามันมาบัดเดียวหั้นนะ ถามบัดเดียวแล้วเพิ่นก็
อืม
ยังบ่ตั้งตัวพี่น้องเอ้ย
เว้าอันนั้นเด้อเปิดกล้องกันหนึ่งสองสาม
โดย
คำได้ได้ประเทศบัดนี้
เข้าแล้วบ่เป็นใดซะ
เลยเรื่องงานเรื่องการเพิ่นก็ยังบ่ได้ตัดสินใจเนาะเพราะว่าน้องเพิ่นเคยเฮ็ด
โดย
โดย
มาแล้วอยู่ทางนั้นก็ได้บ่เป็นหยังบ่ไปก็บ่
โดย
โดย
เป็นหยังเนาะทางเราก็ถามผ่านน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ย
แม่น
โดยในใจน้องก็อยากให้มันแล้วอยู่เรือนชานก็เนาะโดย
โดย เนาะ โอ้นี่เด้พี่น้องทางเฮือนของน้องเพิ่นเนาะ
โดย
หากันย่อเพิ่นได้หกเสา
โดย
วันนี้ยังจักเสาวันนี้ยังสาม
โดยยังสามเสา
เป็นเก้า
โดย
เตียงยับออกมาทางพี่บ่บัดนี้เดี๋ยวว่าสิเอาไปทางหัวพุ่นบ่
น้องสิยับออกมาทางนี้
อ๋อสิถอยออกมาทางข้างพี่
โดย ก็คือว่าเพิ่นจบโดย
ก็บ่เป็นหยังสู่ไปต่อไปถ้ามีงานมีการดีๆก็เฮ็ดไปพอได้เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเนาะ
โดย โดย
แม่น
โดย
โดย
น้องก็อยากได้น้ำสางพร้อม นี่ก็
อันใดก็จักได้เนาะก๊อกน้ำก๊อกก็บ่ทันมีใช้
แม่น
บ่น้องยังบ่มีใช้
โอ้โดย
นี่ก็ขอกินน้ำเรือนใกล้นี่แหละ
อ๋
อื
น้องนะ
อไปกินน้ำก๊อกก็ต้มกินเนี่ยเด้อเพราะว่ามัน
มโดย
โดย
มันมีมันมีปูนมีสารและมันอยู่
มี มีสารอันนั้นเดะแม่น
โดย
ในเวลาเราตักไว้ในถังเนาะ
แม่น
โดย
มันก็ยังเป็นฝาคือเด้เนาะเว้าเท่เนาะ
แม่น เราต้องต้มก่อน
โดย
เราต้องต้มต้มมันเย็นแล้วก็ตองไว้ให้ลูกผู้ใหญ่อยากกินดิบแล้วก็กินแค่นั้นต้มให้ลูกเนาะ
แม่น
โดย
ผัวมันเป็น
ผู้ใหญ่
ผัวมันเป็นน้ำเกลือมเด้
ผู้ใหญ่นี่ก็น่าเป็นห่วงคือกันเดะ
เอาผู้ใหญ่นี่แหละเพิ่นบ่บ่ต้มเนาะคันถ้าว่าดุก็
แม่น
โดย
ต้มกินทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูกนั่นแหละต้ม
แม่น
โดย
มันเย็นแล้วก็เฮาก็ถอกใส่กระตุกไว้
แม่น
เนาะเพราะว่ามันเป็นน้ำบาดาลเด้พี่น้องเพิ่นกินน้ำบาดาลพู้นเนาะพวกคันเฮากินดิบมันบ่ได้พี่น้องเอ้ยเฮา
โดย อันนี้ก็ นี่
แม่น
ต้องต้มกิน
ถ้าน้อง มีเงินก็อยากไปซื้อข้าวพร้อมน้องนะข้าวก็บ่มีกิน
โดย โดย
โดย
ข้าวก็เบิดกินนะเนาะ
โดยก็ทุกข์ยากข้าวก็บ่มีกิน
โอ้
คือน้องเฮ็ดไร่เฮ็ดนานำพ่อนำแม่ก็เนาะคันน้องบ่มีปุ๋ยก็ได้สี่สิบสอบ
อืม
สมมุติว่าน้องไปยืมชาวบ้านชาวเมืองมาแล้วเนาะก็ไปใช้ค่าหนี้เพิ่นเบิด
โดยเฮ็ดน้ำพ่อน้ำแม่ไปสะก่อนเนาะซ้ำได้ซ้ำมี
โดย แม่น
อ่าค่อยเป็นค่อยไปเนาะ
โดย
โดย
โดยอื้อสุดท้ายบ่สิเอาเงินไว้ให้น้องซื้อขนมก่อนเด้อ
โดย
บ่มีเงินหลายปานใดแม่ทั้งคุณนี่ก็ได้เนาะมีเงินอยู่อะ
โดย
โดย
เอาพันกีบไปอีกละซื้อขนมเด้อ
โดย โดย
โดยพี่น้องเอ้ยก็ได้เพิ่นซื้อต้มขนมให้ลูกให้เต้ากิน
โดย นี่น้องก็บ่ได้ซื้อขนมแล้วเนาะน้องก็สิเก็บไปโม้ไว้โม้นำหมู่
หมูบุญ
อืม หมู่บุญ
โดยไว้โม้บุญ
มื้อได้บุญ
น้องก็ยังบ่รู้เนาะประมาณมื้ออื่นห่อข้าวต้มบ่น้องก็ยังบ่ได้รู้เนาะเพิ่นว่ามาแผ่น้องแล้ว
อ๋อ โดย โดย โดยอ้าบ่เทเลยคำได้ได้ข่อยสิขอตัวกลับก็เด้ออีหล่าเด้อบัดนี้ไว้
กลับบ่
โดย
มื้อหน้าสิมาเล่นน้ำใหม่เด้อ
โดย
โด
มื้อนี้ก็คือว่าเป็นครั้งแรกที่มาหาเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ
ย
แม่น
โดย
ไว้โอกาสหน้าจังสิมาหาเพิ่นนี่มื้อนี้ก็สิขอลาเมื่อซะก่อนเนาะอ่ะสบายดี
โด
โดย
ยโดยสบายด
เด้อล่ะ โดย
ีขอบมุกขอบใจหลายๆเด
โดยสบายดีเด้ อ
โดย
้อ ขอให้เดินทางปลอดภัยเด้อขอบใจหลายโดย
โด ยอะสู้ๆเด้อ
โดย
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 ไปเช้านาทีพุ่นได้.